แต้มครับ เอานะครับ ที่หมายบ้านพักนะครับ อีกหนึ่งแต้ม โอ้กดจนขั้นปิวเนาะพี่เนาะ
โอ้มันสิตัวใหญ่เด้
เบิ่งของเจ้าของไหมครับ ลูกป่ามันป่าเบ็ดดวงเดียวนะครับ ก็แม่น
เออ
เรียบร้อย ยอดครับ เป็นปลานิล หนึ่งหางที่เหลือก็จะเป็นพวกปลาขาวที่เหลือก็ปลาตะเพียนปลากระมังนะครับ ใส่ปลาใหญ่นะครับนี่ เห็นปะ
เทพสะพานขาวครับ ไม่ได้พักเลย
แต้มแรกมาแล้ว
แต้มแรก
ผลงานนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสายล่าหน้าดิน Fishing Thailand นะครับมื้อนี้มาออกมิในกับ พี่นัทนะครับพี่นัทเหยื่อเทพสะพานขาวนะครับ ก็มื้อนี้มาอยู่ที่หมายบ้านพักนะครับบ้านพักสุขใจมาซ้ำเบิงนะครับ ว่าตอนกลางคืน อัน เห็นได้ข่าวว่าในกลุ่มปลาสวายเขานะครับแล้วก็เห็นช่วง 2-3 มื้อขึ้นหลังหันนี้เป็นปลานิลนะครับเขาก็เลยอยากจะมาลองกันนะครับก็มื้อนี้นะครับที่ได้มาออกคลิปก็มีพี่นัทนะครับเป็นผู้สนับสนุนเหยื่อตกปลาให้เฮานะครับเหยื่อตกปลาเทพสะพานขาวนะครับ นี่ครับ ถ้านาๆท่านใดสนใจก็ฝากไปซื้อได้ที่ร้านริม ลำปาวฟิชชิ่ง
ลำปาวฟิชชิ่ง
ลำปาวฟิชชิ่งนะครับ ร้านนี้จะอยู่ติดกับสะพานเทพสุดานะครับ ตรงก้อนเขาไม้สารแดงนะครับแล้วก็จะเป็นอยู่ที่ อำเภอคำม่วง ร้านตู้ปลานะครับ อยู่หันอีกหมองนึงนะครับหรือว่าถ้านานาท่านใดสนใจก็สามารถโทรไปที่เบอร์ติดต่อ 093 739 732แม่นบ่
0937307329
730ใส่739แม่เนี่ย
739
โอ้ย
แม่บ้านนายใส่ผิดอีกแล้ว
เอานั่น เบอร์ใดก่อน09
0937307329
นั่นนะครับถ้านานาท่านใดสนใจติดก็สามารถติดต่อเข้าไปหาเบอร์พี่นัทได้เองเลยนะครับหรือถ้าบอกว่าโทรมาจาก ดูมาจากคลิปช่องของนัตเตอร์สายล่าหน้าดิน
ใช่
Fishing Thailand นะครับก็สามารถ จะมีส่วนลดให้นะครับ
ที่ฮัก
ถ้าโทรหาของพี่นัทโดยเฉพาะนะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็ มาถึงหมายกับประมาณ เกือบ2 ทุ่มนะครับที่ผมลงเบ็ด แต่ว่าพี่นัทนี่มาถึงก่อนแล้ว
งานเพิ่งจะได้ลงเบียดคือกัน
เพิ่งจะได้ ยังไม่ทันได้เจอหน้าปลานิลกันสักคนเลยนะครับ ที่มานี่ กะรอลุ้นกันยาวๆครับ ว่าคืนนี้จะเจอช็อตแบบได้ดึงกันบ่ จังไสครับ
ต่อไป
พยายามจะได้ถ่ายให้หมด ทุกท่านเลยนะครับ ทั้งทีมงาน ขอแค่ว่ามีได้ดึงนี่ให้เอิ้นอย่างเดียวนะครับ
<laughs> มื้อนี้สิหมานบ่หมานก็มารอลุ้นกันครับ
สู้กันยาวๆฮอดพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าน้าเต้ยก็น่าจะได้กลับประมาณช่วง9 โมงเช้านะครับ แต่ว่าของพี่นัทน่าจะอยู่ต่อถึงบ่
อาจจะ ช่วงเวลาเที่ยงๆบ่ายๆ
ช่วง
ก็
เที่ยงๆ
แล้วแต่อาการปลา
บ่ายๆ ต้องเบิ่งกันนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ว่าคืนนี้จะสนุกขนาดใด จะมีปลากินบ่ แต่ตอนนี้ปลาเก๋ก็นำครับ
<laughs> บ่ได้นั่งเลยครับมื้อนี้
ตีเบ็ดลงไปสี่คันกับบ่ได้นั่งแล้วครับ คันเดียวขึ้นมาทางเทิงแล้วนะครับ ไปครับ ไปลุ้นกันยาวๆคืนนี้
เอาแล้วครับ น้าเต้ยครับ เอาแล้วครับ ปลานิลครับ แต้มแรกของน้าเต้ยวันนี้ นี่พายให้น้าเต้ยด้วย มาแล้วโดนจนได้ โดนจนได้ครับ เต้ยครับ
น้าถ่าย น้าถ่ายลายนอนเลยก็ได้ ตั้ง ใช่
อย่างนี้เหรอ
เห็นนะ มาแล้วครับ แต้มแรก หมายบ้านพักนะครับ หน้าไฟก็ไม่ได้เอามาด้วย โอ้ หลุดแล้ว หลุดแล้ว เห็นนะ ไซส์น่าจะมี 5 ขีดนะครับ ฝ่ามือ หนึ่งแต้มครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้มนะครับ
ที่รถจะว่า แม่น แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
โอ้ย กดแฮงเถิดตัวน้อยๆนี่
เจอแล้วครับ
ปลานิลแดะ
ใส่
ใส่ 2 ขีด
อ้าว เดี๋ยวเนี้ยกุ้งกูเด้ มันกินกุ้งเด้พี่
เราไปกดจนคันปิว
เฮ็ดเอา เฮ็ดเอา
โอ้ย ตัวน้อยๆ หนึ่ง 5 ขวบเอ้ย
โอ้ โซกองกันโซ ไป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 
มันตกดอกเอ้ย มันอยู่น้ำขุ่น
มา มา หาน้ำพี่ ไม่ เหยื่อตกปลาเก็ดเทพสะพานขาวนะครับ ที่หมายบ้านพักนะครับ อีกหนึ่งแต้ม โอ้ กดจนคันปิวเนาะพี่เนาะ
มันสิตัวใหญ่เด้มัน
ว่าอะไร สบายเหมือนกันไหม หมดคืนนะครับ เพิ่งเจอครับสวาย อันเพิ่นคือได้ไงแท้ เบิ่งของเจ้าของไหมครับเนี่ย ลูกป่าพันป่าเบ็ดดวงเดียวนะครับเนี่ย ก็แม่นซะเหลือเกิน ว่าสิปล่อยนะครับ FC ว่าเดี๋ยวไปเลี้ยงว่า โอเคครับ ตอนเช้าๆ รับชมยาวๆ อันนี้ของน้ำใช่ไหม ใช่ปะ แต่ว่าทำไมเป็นสายฟลูออโรคาร์บอน เส้นเนี่ย ฟลูออโรคาร์บอนไม่ใช่ใช่ไหม อีกหนึ่งแต้มครับ เช้าๆ ครับก็ตอนนี้เป็นเวลา6 โมง 6 โมงเช้าพอดีนะครับ6 โมง 6 นาทีนะครับ เพิ่งจะ ลุกขึ้นมากำลังจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เพราะว่าเพิ่งตีลงไปชุดแรกก็ ปลาขาวกวนแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ ผลประกอบการฝนตกครับ ตอนช่วง 5 ทุ่มกว่าๆนะครับ เกือบจะเที่ยงคืนละเมื่อคืนนี้ฝนตก ก็เลย พากันเบิ่งอีกสักพักหนึ่งแล้วก็พากันนอนนะครับบ่ได้ตกเลยตอนคืน ว่าสิอยู่ฮอดเช้านะครับ แต่ก็บ่ถึงเช้านะ ก็ขอฝากนะครับเหยื่อตกปลา เทพสะพานขาวนะครับ ส่วนเดี๋ยวเบอร์โทรนี่น่าจะได้แก้อยู่นะครับ จากเลข 9จะเป็นเลข 0นะครับ นี่ตัวนี้ เพราะว่าเป็นไอเพื่อนอาจจะพิมพ์มาผิดนะ ถ้านานาท่านใดสนใจก็ กดทักแชทเข้าไปที่ของ เฟซบุ๊กของพี่นัทได้นะครับ เฟซบุ๊กชื่อหยังนะพี่
สิทธิศักดิ์
ของสิทธิศักดิ์นะครับ
สิทธิศักดิ์ ภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษเนาะบ่ซั้นก็โทรตามเบอร์เลยก็ได้ครับบ่ซั้นก็เข้าไปดูในเพจเทพสะพานขาวนะครับ1 กิโล 80 บาทนะครับ แต่ถ้าโทรไปสั่งกับเราเองเราบอกมาจากช่องสายล่าหน้าดิน Fishing Thailand จะมีส่วนลดให้นะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็ได้1แต้มนะครับ1หาง พอปั่นแหลกลงไปก็นำเลยนะครับ แล้วก็ทีมงานของพี่นัทก็ได้อยู่3หางนะครับเมื่อคืน ของผมเข้า2ได้1นะครับ เบ็ดง่างไปละไปคันหนึ่งนะ ก็ถ้ารุ่นกันยามมื้อเช้าครับฮอด9 โมง9 โมงกว่าๆพุ่นนะครับจังจะเก็บเบ็ดนะครับ ต้องถามเจ้าของค่ายเงี้ยก่อนครับนี่ เป็นไงพี่
โอ้โคตรมันเลยเมื่อคืน ไม่ได้นั่งเลย ปลาขาวปลาขาว
ขนาดตอนกลางคืนนะครับปลาขาวกินดีมากหมายบ้านพักฝนตกกับว่าละนะครับ แต่ว่าสวายนี่ก็กิน นั่นหน้าด้านในนะครับได้ตัวหนึ่งมีใส่ใหญ่นะใส่บิ๊กแต่เบิ่งว่าเพิ่นจะส่งผลงานในกลุ่มหรือเปล่านะครับเนาะ ก็เดี๋ยวพยายามถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะครับให้น้าๆได้เบิ่งกันเนาะแล้วก็ ตีเบ็ดลงไปกันเรื่อยๆแหละครับสู้จนถึงที่สุดเนาะว่าสิได้ผลงานสิได้หน่อยได้หลายปานใดนะครับ ก็แต่ละหมายมีอยู่แล้วล่ะครับ ปลาแต่ว่า มันสิเข้ามากินเป็นให้เฮาบ่เท่านั้นเอง รอลุ้นกันไปยาวๆครับ ไป ตกปลากัน
เหยื่อตกปลา เทพสะพานขาวนะครับ
ออกมาอีกแล้วนะไม่เห็น นั่นแหละ
ไม่ได้นั่งเลยครับ
แม่นบ่ครับ
ซื้อรถจ้ะวะ
นี่น่ะ โอ้ยยังมันวัดดอกปลาเออรีบตังค์
เมื่อเด้อ
มาแล้วครับ
ซื้อรถจ้ะวะ โอ้ยอย่าเฝ้าเว้าอย่าเฝ้าเว้า เห็นเอาขึ้นน้ำก่อนแม่นึงเอา
ทีมงานทหารบกเอ้ยบ่แม่นทีมงานเทพสะพานขาวนะครับ
ซื้อรถจ้ะวะ
ชื่อผิดถึงปั๊บ
แม่นบ่ล่ะพี่
<laughs> เบิ่งเสือแล้วเนาะกองทัพบก
แม่นได้ดิมัน
เดี๋ยวรถ เนี่ยเทียบสภาพเขามีตัวโดนแน่นอนพุ่น
นี่ พอดีนั่นเนี่ย
ลงอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว พัดโจ้เทียบสะพานขาว ขึ้นน้ำ แล้วนี่ มายังพี่ วันนี้ก็ขึ้นน้ำ วันนี้ อย่าเด้ออย่าเด้อ
ย่างลงได้ไหมล่ะ
เรียบร้อย
เทศบาลขาวครับ
หนึ่งแต้ม
ช่วงเช้านะครับ หาซอยหาซอยหาซอย หาซอยปลาฝูงปลาฝูง
แม่นอีหลี มาแล้วครับหนึ่งแต้ม เหยื่อตกปลาเหยื่อตกปลาเก็ดเทพสะพานขาว
ว้าย
นี่เทียบสะพาน
ถ้าได้ของตู่ได้นี่ เออมาฉันตักให้ น้องตัก
ไปยังครับ
ปลากระสูบ
โอ้ กินทุกชนิดอีหลี ว่าจะเป็นปลาเก็ดวะเถอะ
เป็นปลาเก็ด
โอ้ตัวมือสองก็ได้สวายเลยครับปลาหนังเพื่อนนั่น โอ้
ครับโอ้ยเหยื่อเทศบาลขาวอีกแล้วครับท่าน
โอ้ใส่ ได้อยู่ดอก4 ขีด4 ขีด5 ขีดแล้วเนาะ จับโซ่มาก่อนนะพี่
จับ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 ชู
จับจับลงพี่
เป็นลูกไฟเอาที่ มันจะไม่เกี่ยวเลยวะ อ่ะจับโซ่สิจับโซ่สายบนสาย
จับจับจับคือยังนักตกปลาเนี่ยไม่แล้วเนาะ
เออนั่นนั่นนั่นคิว
เจ้า
สุดยอดครับ วิธีการผสมเหยื่อนะครับ เวลาเขาซื้อไปเขาสามารถเอาไปหนึ่งถุงนะครับสำหรับนานาที่ท่านใดที่แบบเป็นมือใหม่เนาะ ของเหยื่อตกปลาเทพสะพานขาวนะครับ สามารถเอาไปผสมขนมปังได้1 กิโลกับลำอีก1 กิโลนะครับ แต่มือนี้เขาเล่นแบบเพียวๆเลยนะครับ เพราะว่าผู้สนับสนุนเราเอามาเยอะครับ สักประมาณ3 ตัน บนนอกไก่มันรูปไปครับป่า ผมไปจักโลแล้วนะพี่ มือขึ้นนี่ หาโลแล้วครับ เบ็ด3 คัน
ดูสิเนี่ย
เติมส่วนผสมไหม ต้องเติมหน่อย โอ้ยหอมครับ จากนั้นเขาผสมใส่น้ำในอันนี้ได้เลยนะครับ ส่วน วิธีการนวดเหยื่อนะครับ เขาจะ บอใส่นี่หลายนะครับเขาจะน้ำผมลงไปก่อน แล้วก็ ตี ตีเลยครับคนให้มันฟุ้ง คืออะไรเงี้ยถ้าอยากได้แบบ แข็งๆแกนๆใส่น้ำสนีนะครับให้เป็น ผงเป็นเม็ด สีผมนะครับทักผมมือเสานี่มาอยู่น้ำกันตั้งแต่เมื่อคืนช่วง4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนาะครับเนาะ เรียนเฉพาะตอนกลางคืนนะครับนี่ เป็นปลานิล หนึ่งหางที่เหลือก็จะเป็นพวกปลาขาวนะครับ โอเคครับ พอกันกระทักก็ได้นะครับพี่นะครับ ครับ เบิ่งนะครับ ผลงานเหยื่อตกปลาเทพสะพานขาวนี้ไม่พ้นเหมือนกันครับ สามตัวเต็ม คุณนะครับหอยโปงลงปิงเลง วัดป่ากันบ่ได้นั่งเลยนะครับ ในช่วงนี้ แต่ละท่าน ไม่ได้นั่งกันเลย วัดป่ายาว ครับผลงานเหยื่อตกปลาเทพสะพานขาวเอ้าออกกับมีบัดนี้ ของนาโจ้นะครับ นินสองที่เหลือกับปลาตะเพียนปลากระมังนะครับ โอ้มันต้องมีถุงเงียพร้อมเดีย ผลงานตัวปลานิลนะครับ ไซส์นี้เลยนะครับของเหยื่อตกปลาเทพสะพานขาว โอเคครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ เหยื่อตกปลาเก็ดเทพสะพานขาวโอ้ปากฉี่พอดีพี่นัทเลย กินลึก ใส่บ่ใหญ่นะครับนี่ เห็นว่ารุ่นได้ยังครับ4 นิ้ว อีกหนึ่งแต้มครับ ได้
ผู้เจ้าของเนี่ยมันยังได้ดึงไปส่ง
ไม่รู้จะพูดยังไงนะถ้าอย่างเงี้ย
แต่ยินเมื่อกี้
อันนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ
แต่นี่เฮ็ดเนี่ยบ่ฮู้แล้วนะ ได้ส่งภาพนิ่งให้นัดส่งให้เฮาไปเลย
ได้ครับได้ครับ
หรือจะขอเป็นเพื่อนไปก็ได้
เหยื่อเทพสะพานขาวครับ ไม่ได้พักเลย
แต้มแรกมาแล้ว
แต้มแรกครับวันนี้
FC มาจากไหนนะ
สระแก้ว
จากสระแก้ว โอเคครับ
ผู้หน้าดำตัว
ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่ากำลังเก็บของนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา10:30แล้วนะครับ ก็เลยจะได้กลับก่อนนะครับ เพราะว่านัดไปติดธุระอีกนะครับ ก็ฝากเรื่องเหยื่อตกปลา ของเทพสะพานขาวนะครับ ถ้านานาท่านไหนสนใจก็ไปหาซื้อได้ที่ร้านลำปาวฟิชชิ่งก่อนหอดสะพานเทพสุดานะครับ หรือที่ร้านตู้ปลาอำเภอคำม่วงนะครับ มีวางจำหน่าย อยู่ที่กิโลละ 80 บาทนะครับ แต่ถ้าโทรมาหาพี่นัทนะครับ บอกว่ามาจากช่องสายล่านาดิน หรือว่านัทเต้ยติดต่อนะจากนัทเต้ยสายล่า จะอ่อนว่ามาจากผมนะครับ จะได้ส่วนลดนะครับต่อหนึ่งถุงนะครับ อันนี้ก็ต้องไปบอกกันกับพี่นัทเอาเองนะครับ เพราะว่ามีส่วนลดให้แน่นอนนะครับ
มีแน่นอนครับมีแน่นอน
สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าผลงานมีอยู่นะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็ปลานิล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหางนะครับ รวมทั้งทีมงานทุกทีมงานนะ <laughs> เจ็ดหาง
ปลาบ่ค่อยเข้าครับมื้อนี้
แต่ว่าปลาน้อยนี่โพดแล้วครับ โอ้ย จักสิหาสรรหาคำใดมาอันนี้นะครับเนาะ ก็ต้องขอบคุณพี่นัทนะครับ ที่ว่าเป็นสปอนเซอร์ให้ มาเฮ็ดคลิปในการตกปลาคลิปนี้เนาะก็ได้มาสนุกมาม่วนกันนะครับ กับหมายบ้านพักนะครับก็มื้อที่เฮามานั่นปลาก็บ่ค่อยเข้านะครับ สู่เขามาบ่ได้ครับ มื้อเขามานั่นได้หลายครับสวงสวายก็ทาไปเถอะครับ
แต่ว่าปลาบ่เข้าเนี่ยสิพากันมาครับผมแปลกใจครับ เพื่อหยังก็บ่รู้อะเพื่อมาอ้อยปลาครับผม
เพื่อมาอ้อยปลาให้เขา
อยู่บ้านซื่อๆบ่ได้
อันนี้เขาเรียกว่ามาอ่อยปลาให้
ฝากฝากเหยื่อได้ด้วยครับเนี่ยฝากเหยื่อตกปลาผมด้วย ทีมจากค่ายเทพสะพานขาวปลาเกตสำหรับตกปลาเกตครับ
เบอร์บอกเบอร์ก่อน
เบอร์ 0937307329 หรือทักแชทมา Facebook ผมสิทธิศักดิ์ไทยธนุเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้แล้วกัน
แล้วก็มีเพจพร้อมครับเหยื่อเทพสะพานขาว สามารถแอดไปทักทายพูดคุยกันได้ครับ ทักถามกันได้
ไม่ต้องห่วงครับการันตีกินดีแน่นอน
ไม่ได้
ขนาดเมื่อในนั่งหรอครับ <laughs> แต่ว่ามีตัวเป็นโดนน่ะ
จะสิโดนปลายังเท่านั้นละ
ครับคลิปนี้ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาอย่างแล้วนะครับก็น้าเต้ยคงจะได้เก็บของกลับก่อนนะครับ ส่วนพี่นัทนี่น่าจะอยู่ฮอดประมาณบ่ายโมงใช่ไหม
บ่ายโมงบ่ายโมง
แต่ว่าน้าเต้ยน่าจะได้กลับก่อนนะครับ ก็จังไสก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าเต้ยนำเลยครับ ถ้ามักก็ฝากกดติดตามหรือกดแชร์เข้าไปและสามารถเข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปเว้าพูดคุยกันได้นะครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับ ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้า
เป็นทางการ
ไปแล้วเด้อกุ๊กกุ๊กใดบ่ดีเนี่ยบ่ให้ไปเด้อเพราะว่ามันจะกินข่อยผู้เดียวนะ เอา
เออมันกินหลอดมันดูดเอาหวานไปหมดไง
นี่มันก็ต้องจังซี่เราต้องไปแชร์ประสบการณ์เด้เพราะมันแชร์ประสบการณ์เรื่องหยังในเรื่องยุงกินนี่นะ
อยู่หันฟังซี่ก็บ่ต่างกันดอกผมว่า
ผมก็สิว่ามันสิโหดกว่าอยู่นะ
หามลงเตียงเลยอยู่ฟังซี่ อย่ากันยุ่งตาเสียเอาบ่อยู่เนาะ
เอาสุดแขนเลยครับ
โหดคักแม่นบ่
โหดครับมือใดบ่ลงแฮงครับ
อยู่นั่นบ่ค่อยโหดดอกเพราะว่ามันไอ้คนหลายไหมมันก็สิแชร์ๆกันไปในจักหน่อยน่ะนะ
ผลงานนะครับ